สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มีแอปหาเงินออนไลน์ใหม่มาแนะนำเป็นแอปที่มีชื่อว่า Magic Car เป็นแอปเล่นเกมเกมรถ แล้วก็สะสมเหรียญถอนเงินเข้า True Money Wallet ใครที่เป็นสายเกมก็ลองเล่นดูนะคะ การถอนเงินของแอปถอนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่ง บาท ไม่น่าจะยากเกินไป หนึ่ง บาทน่าจะจะง่ายอยู่ ส่วนเมนูอื่นๆนะคะ ก็ตามนี้ หลักๆที่อยากจะให้ดูก็คือให้เราเน้น เน้น เน้นตัวที่เขาแจกเป็น เป็นเหรียญทองมากกว่า เพราะว่า แอปเนี่ยมันจะมีเขาแจกให้สองอย่างก็คือ แจกธนบัตรสีเขียวแล้วก็เหรียญทอง ซึ่งถ้าใครที่กดติดตามช่องหรือคนที่เคยดูคลิปนะคะ จะรู้ว่าถ้าเป็นแอปไหนที่ มันมีธนบัตรด้วย มันมีเหรียญทองด้วย ส่วนตัวนุชจะเน้นให้ ให้หาที่เป็นเหรียญทองมากกว่า เพราะว่า เหรียญทองอ่ะเขาจ่าย แต่ถ้าธนบัตรสีเขียวเนี่ย มัน พี่ว่ามันไม่แน่ใจนะคะ ยังไงก็ลองดู ส่วนการล็อกอินแอปนี้ล็อกอินได้ด้วยบัญชี Facebook หรือไม่ก็ Google นะคะ เราเลือกเอาที่เราสะดวกที่สุด แต่ส่วนตัว Google ก็ได้ เพราะว่า ของนุชก็ล็อกอินผ่าน Google เมนูของเขาไม่เยอะค่ะ เมนูไม่เยอะ เมนูตามนี้ ส่วนการถอนเงินจะเป็นตรงนี้ ข้างบน นี่ค่ะ การถอนเงินของแอปอย่างที่บอกว่าถอนขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทนะ ลองเล่นดู การเล่นเกมก็คือตรงนี้ เห็นนะ กดที่เริ่มเล่นเกม เสร็จแล้วเราก็มาเก็บเหรียญ อุ้ย นี่เลี้ยวไม่ทัน ใครที่เล่นไม่เป็นนะ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวระบบจะมีมือชี้บอกว่าเราจะต้องเล่นยังไง เราก็แค่ ปัดหน้าจอไป อ่ะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ปัดหน้าจอ ป้า อุ้ย ไม่ได้ เราก็เก็บเหรียญไปเรื่อยๆ นี่ตามนี้ อันนี้คือการเล่นเกม ถ้าเราผ่านด่านเขาก็จะขึ้นอันนี้ให้ แล้วก็กดที่ยืนยัน โอเคนะคะ อันนี้คือ การเล่นเกมแล้วก็ เมนูต่างๆ อย่างที่บอกค่ะว่าแอปเนี่ยเมนูของเขาไม่เยอะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก เล่นเกมสะสมเหรียญแล้วก็ถอนเงินแค่นั้นเองค่ะ ส่วนการถอนเงิน เดี๋ยวขอสะสมยอดให้ได้อีก สัก สักบาทสองบาทสามบาทก่อนแล้วเดี๋ยวจะมา สอนการถอนเงินนะคะ ว่าการถอนเงินของแอปมันถอนยังไงแล้ว เอ่อระหว่างการถอนเงินเงินเข้านานไหม หรือจะต้องรออีก สองสามวันเงินเข้าก็ฝากกดติดตามไว้นะคะ